ຮຽນລາຍງານມາຍັງທ່ານເພື່ອຊາບ ແລະກະເປັນຂໍ້ມູນຕາມສົມຄວນດ້ວຍເນາະ. ເຊິ່ງວ່າເຊັນແທນຫົວໜ້າກົມຕຳຫຼວດກວດຄົນເຂົ້າເມືອງ ກໍຄືຮອງຫົວໜ້າກົມທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ອອກແຈ້ງການຕົວນີ້ເນາະ.
สวัสดีครับ
ເປັນສິ່ງທີ່ຫຼາຍຄົນ
สวัสดี
ເພາະວ່າ
กระแสข่าว
ຂໍອະໄພ ເພາະວ່າ
ในช่วง
ຂອງເຮົາກໍ
วันนี้
ມີການຖາມຕົວນີ້ເຂົ້າມາຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງບໍ່ສາມາດທີ່ຈະຕອບໄດ້ ແຕ່ວ່າຂໍ້ມູນໃນແຈ້ງການ ຫຼືວ່າລາຍງານ
ขณะที่
ຍັງບໍ່ໄດ້ລະອຽດເທື່ອ ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນກໍຢາກຊາບໄປເຖິງວ່າການດຳເນີນຄະດີ ຫຼືວ່າ ການສອບສວນເຈົ້າຂອງເຮືອນພັກ
มีข่าว กำลังโด่งดังนะ ตอนนี้ข่าวดังไปทั่วโลกแล้ว
ເປັນແນວໃດ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງ
ข่าวเกิดจากการดื่มเหล้าขาวที่ประเทศลาว
ຕອນນີ້ເພິ່ນມີແຕ່ບອກວ່າ
นักท่องเที่ยว
ຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບການເສຍຊີວິດຂອງນັກທ່ອງທ່ຽວ
ฟังจากข่าว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ຕ້ອງລໍຖ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງວ່າເພິ່ນຈະແຈ້ງການອອກມາຫຼືບໍ່
ที่ไปท่องเที่ยวในประเทศลาว ไปดื่มกิน
ທີ່ສຳຄັນໃນປັດຈຸບັນ
เหล้าขาวที่มีการปนเปื้อนสารเมทานอล แล้วเกิดอาการนะ แล้วตายนะ เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ข่าวกระแสออกมาห้ารายนะ เป็นชาวออสซี่ ชาวออสซี่ก็คือชาวออสเตรเลียมาท่องเที่ยวนะ ยังเป็นเพิ่งจบปริญญา แล้วก็มาท่องเที่ยวในประเทศลาว แล้วก็มาดื่ม มาพักอยู่ที่วังเวียง โรงแรมอยู่ที่วังเวียง แล้วก็ได้ดื่มเหล้าขาวนะ ที่โรงแรมที่พัก แล้วเกิดอาการนะ เกิดอาการแล้วก็ทำให้เสียชีวิตนะ ก่อนที่มีอาการเกิดขึ้น แล้วก็มีการรักษาส่งรักษาโรงพยาบาลในประเทศลาวต่อๆ ตามขั้นตอน แต่ปรากฏว่าอาการไม่ดีขึ้น และโคม่า จึงได้นำมาส่งยังฝั่งประเทศไทย น่าจะเป็นโรงพยาบาลอุดรคนหนึ่ง แล้วก็ที่อุดรคนหนึ่ง แล้วก็
ເນາະ ເຫດການທີ່ວ່າມັນເກີດຂຶ້ນ
ที่กรุงเทพคนหนึ่ง ปรากฏว่าเสียชีวิตนะ เสียชีวิต รวมเบ็ดเสร็จแล้วคนที่ดื่มที่มีสารปนเปื้อนนะ ตัวนี้ได้เสียชีวิตแล้วที่ออกข่าวเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย ห้ารายแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นนะ ที่เสียชีวิตยังไม่เปิดเผยนั่นก็หลายรายอยู่ แต่ในการที่ นะ ทางการในประเทศลาวนั้นยังหาสาเหตุนะ ยังหาสาเหตุแล้วก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไรนะ แต่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาได้หลายวันแล้ว เพราะว่าเกิดจากนักท่องเที่ยวคนที่ก่อนเสียชีวิตเนี่ย เขาได้โพสต์ลงในมือถือ ลงในเฟซบุ๊กนะ ว่าได้ไปกินไปเที่ยวนะ อยู่ที่วังเวียงของประเทศลาว และเกิดอาการนะ ไม่สบาย เกิดอาการขึ้น แล้วก็เข้ารับรักษาแล้วไม่ดีขึ้นนะ จนเสียชีวิต ตอนนี้ข่าวได้แพร่กระจายไปทั่วโลกนะ แล้วก็รัฐมนตรีของแต่ละประเทศได้ตักเตือนว่าผู้ที่เข้ามาเที่ยวในประเทศของลาว ถ้าหากว่าเข้ามาแล้วนี่ ให้พึงระวังการใช้ชีวิตนะ กินอาหารหรือดื่มนะ สิ่งที่ปนเปื้อน ก็เป็นการตักเตือนในประชาชนของแต่ละประเทศให้พึงระวังนะ และตอนนี้ก็กระแสข่าวก็แพร่กระจายโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะ เดี๋ยวช่างอิทก็จะนะ ได้ฟังจากข่าวแล้วก็เอานำมา ไม่รู้ว่าจะผิดกฎระเบียบหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ขออนุญาตก่อนว่าก็เป็นการแพร่ เป็นการกระจายข่าวนำมาให้กับนะ พี่น้องแฟน FC ฝั่งไทย สำหรับผู้ที่กำลังคิดเอาไว้ว่าจะไปเที่ยวในฝั่งลาว ในช่วงฤดูกาลนะ อากาศ บรรยากาศในสิ้นปี ก่อนสิ้นปี แล้วก็ขึ้นปีใหม่ในช่วงนี้นะ อากาศก็จะเย็นแล้วก็น่าเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือลาหยุดไปท่องเที่ยวกัน มีแผนที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศลาว ก็เป็นการเอามาให้ฟังแล้วก็เป็นการตักเตือนนะ โดยการที่ให้ระมัดระวังเรื่องการไป ใช้ชีวิต นะจะกินหรือดื่ม นะให้พึงระวัง เพราะว่า ในประเทศลาวนั้นเขาจะต้มเหล้าขาวโดย อิสระ นะการทำด้วยกรรมวิธีแบบพื้นบ้านแต่ไม่รู้ว่า มันจะมีคนที่ทำแล้วเนี่ยแอบแฝงใช้สิ่งปนเปื้อน เพราะข่าว การผสมเมทานอลเนี่ยเอาเมทานอลมาผลิตเป็นเหล้าขาวเนี่ย ในประเทศไทยก็เคยเจอมาแล้วนะเมื่อกลางปีที่แล้วนี่ ที่ผลิตด้วยเมทานอล แล้วก็ นำไป ผสมเป็นยาดองนะขายเป็นยาดองแล้วคนที่เข้าไปใช้หรือดื่ม นะคนที่ไปกินนะ แล้วเกิดการสูญเสียหลายคนเหมือนกัน นะเป็นข่าวโด่งดังไปเมื่อ เร็วๆนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศลาวอีก นะเป็นลักษณะ เหล้าขาวเนี่ยผสมเมทานอลเนี่ย นะที่อยู่ นะอยู่ในคนที่ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นวังเวียงนะคนที่เข้าไปพักในโรงแรมในคนที่ป่วยหรือคนที่ไปดื่มเหล้า นะในจุดของวังเวียงเนี่ย จะมีอาการลักษณะคล้ายกันฉะนั้น ถ้าผลพิสูจน์ออกมาก็จะมีเกิดเหตุ
สัปดาห์ที่ผ่านมา และนั่นทำให้เธอเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนที่
ทำให้
5 ที่เสียชีวิต
เกิดการสูญเสียชีวิตขึ้นฉะนั้นก็เป็นการ เตือนนะสำหรับพี่น้องคนไทย นะแฟน FC ช่างอิฐนะที่จะเข้าไปเที่ยวท่องเที่ยวกัน ก็ ติดตามข่าวด้วยนะช่างอิฐจะเปิดข่าวให้ฟังไม่รู้จะผิดกฎระเบียบหรือเปล่านะก็ขออภัยด้วยถ้าหากว่า ถ้าเป็นการ ผิดกฎระเบียบ นะ ก็มาฟังกันเลยติดตามกันไป
ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในลาว ที่สำคัญนะครับ โฮเทลนาดาแบ็คแพคเกอร์ที่พักของนักท่องเที่ยวของชาวออสเตรเลียทั้งสองคนนะครับ ก็ปิดให้บริการชั่วคราวครับ เพื่อเปิดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ แต่มันก็มีข้อมูลเชิงลึกนะครับ เพิ่มเติมจากผู้จัดการ hotel ที่ออกมาเปิดเผยครับ กับสำนักข่าว AP ว่าสาวออสเตรเลียทั้งสองคนนี้นะครับ เป็นหนึ่งในแขกกว่า 100 คนครับ ที่ได้รับการแจกวอดก้าลาวฟรีจากทาง hotel ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะออกไปเที่ยวกลางคืนครับ ซึ่งก็ไม่มีแขกคนอื่นๆเลยครับ ที่ได้รายงานว่าตัวเองนั้นมีปัญหาในด้านสุขภาพหลังจากที่ดื่มวอดก้าขาวของลาวเข้าไปครับ ผู้จัดการ hotel นั้นก็ได้แต่หวังครับว่าการสอบสวนนั้นมันจะช่วยล้างมลทินให้กับทาง hotel
กระทรวงต่างประเทศอังกฤษนะคะ เป็นคนที่ออกมายืนยันข่าวนี้เมื่อวานนี้บอกว่าซิโมนไวท์นักกฎหมายสาววัย 28 ปีเสียชีวิตในประเทศลาว เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และนั่นทำให้เธอเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนที่ 5 ที่เสียชีวิต โดยสาเหตุคาดว่ามาจากการดื่มสุราเถื่อนค่ะ ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐก็เพิ่งจะเปิดเผยว่า พลเมืองของตัวเองรายหนึ่งเสียชีวิตที่เมืองวังเวียง เมืองท่องเที่ยวในประเทศลาว โดยระบุว่าการตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตจะเป็นหน้าที่ของทางการท้องถิ่น หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง ครอบครัวของเบียงกาโจนส์ หญิงวัยรุ่นชาวออสเตรเลียวัยเพียงแค่ 19 ปีนะคะ ก็ออกมายืนยันการเสียชีวิตของเธอ ส่วนฮอลลี่โบเลส เพื่อนของโจนส์กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในประเทศไทย และต้องใช้เครื่องพยุงชีพค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตอีก 2 คน เป็นวัยรุ่นหญิงชาวเดนมาร์กอายุ 19 ปี แล้วก็ 20 ปี ซึ่งตำรวจลาวกำลังอยู่ระหว่างสืบสวนการเสียชีวิตนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงของนักท่องเที่ยวทั้ง 5 คน แต่ว่าสื่อหลายสำนักรวมถึงคำให้การของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ชี้ว่า ผู้เสียชีวิตเหล่านี้อาจจะดื่มสุราที่มีส่วนผสมของเมทานอล สารพิษที่มักพบในเหล้าเถื่อนค่ะ
Family and friends who are grieving.
Order.
Asking or Chris?
ມາກຈຳນວນສອງສົບ, ຍິງສອງສົບ ແລະກະສັນຊາດອາເມລິກາ ສັນຊາດອາເມລິກາຈຳນວນໜຶ່ງສົບ. ເຊິ່ງວ່າລາຍລະອຽດກໍຄືມີດັ່ງນີ້ເນາະ. ສຳລັບປະຫວັດຫຍໍ້ ດຽວເຮົາຈະຂຶ້ນໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ເພາະວ່າຊື່ຂອງເພິ່ນນີ້ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະອ່ານຍາກຫຼາຍ. ສອງຄົນນີ້ຈະເປັນເຊື້ອຊາດເດນມາກເນາະ ເຊິ່ງວ່າເປັນຜູ້ຍິງທັງສອງຄົນເນາະ. ທີ່ເຫັນໃນໜ້າຈໍຕອນນີ້ກໍຄືຊື່ ແລ້ວກໍປະຫວັດຂອງເພິ່ນ ທີ່ວ່າໄດ້ເສຍຊີວິດໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ແລະສຳລັບເນື້ອໃນຂອງແຈ້ງການກໍຄືພວກກ່ຽວ ຫຼືວ່າຜູ້ກ່ຽວສອງຄົນນີ້ເດີນທາງເຂົ້າມາ ສປປ ລາວ ໃນຄ່ຳວັນທີ 7 ພະຈິກ ປີ 2024 ໂດຍຜ່ານດ່ານສາກົນນ້ຳພາວຢູ່ທີ່ແຂວງຄຳມ່ວນ ແລະກະພວກກ່ຽວນີ້ໄດ້ເດີນທາງໄປທ່ອງທ່ຽວຢູ່ທີ່ເມືອງວັງວຽງ ແຂວງວຽງຈັນ ໄປພັກຢູ່ເຮືອນພັກນານາແບັກແພັກເກີ ຕັ້ງຢູ່ບ້ານວຽງແກ້ວ ເມືອງວັງວຽງ ແຂວງວຽງຈັນ. ເຊິ່ງເຈົ້າຂອງເຮືອນພັກກໍຄືຊື່ທ້າວ ຢຽງວັນຫວນ ສັນຊາດຫວຽດນາມ ໄດ້ເຊົ່າເຮືອນພັກດັ່ງກ່າວ ແລະກະສອງຄົນນີ້ໄດ້ເຂົ້າໄປພັກນຳຜູ້ກ່ຽວທີ່ເປັນຄົນຫວຽດນາມ ແລະກະໄດ້ອອກໄປທ່ຽວຫຼິ້ນຕາມບາພາຍໃນຕົວເມືອງວັງວຽງ ໄດ້ດື່ມເຫຼົ້າດື່ມເບຍ ແລະກະໄດ້ພາກັນກັບມາທີ່ພັກປະມານ 12 ໂມງກາງຄືນ. ມາຮອດວັນທີ 13 ພະຈິກ ປີ 2024 ພວກກ່ຽວໄດ້ນອນຢູ່ໃນຫ້ອງພັກ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປທ່ຽວໃສ ແລະກະມາຮອດເວລາ 18 ໂມງ ໄດ້ມີພະນັກງານເຮືອນພັກໄປກວດເບິ່ງ ແມ່ນເຫັນນາງ ໜ້າຈະແມ່ນອັນນັ້ນເນາະ ຂໍອະໄພຖ້າວ່າອ່ານຊື່ຜິດ ກໍຄື ແອນນີ ຊອຟຟີ ແລະກະ ຈະຂຶ້ນຊື່ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າອ່ານຍາກຫຼາຍ ເພາະວ່າເປັນຊື່ພາສາເດນມາກ ແລະກະທັງສອງຄົນເນາະ ໄດ້ນອນໝົດສະຕິຢູ່ພື້ນຫ້ອງນອນ ຈຶ່ງໄດ້ນຳຕົວພວກກ່ຽວໄປໂຮງໝໍເມືອງວັງວຽງ. ໃນເวລາດັ່ງກ່າວ ພວກກ່ຽວແມ່ນຢູ່ໃນອາການໂຄມ່າ ກໍຄືບໍ່ຮູ້ສຶກໂຕ ແລະກະໄດ້ໃຊ້ເຄື່ອງຊ່ວຍຫາຍໃຈ. ຈາກອາການຂອງພວກກ່ຽວເນາະ ກໍຄືຕອນນັ້ນໄດ້ໝົດສະຕິໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ຜູ້ກ່ຽວນີ້ສາຫັດ ເຊິ່ງວ່າແພດບໍ່ສາມາດທີ່ຈະປິ່ນປົວໄດ້ໃນເวລາ 20 โมงເນາະ. ໃນວັນດຽວກັນກໍຄືມີການສົ່ງພວກກ່ຽວມາທີ່ໂຮງໝໍ 103 ກໍຄືໂຮງໝໍທະຫານເນາະ ໂຮງໝໍສູນກາງທະຫານຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ມາຮອດເວລາ 3 ໂມງ 30 ນາທີ ພວກກ່ຽວແມ່ນໄດ້ເສຍຊີວິດ ກໍຄື 3 โมงເຊົ້າ ຫຼືວ່າຕີ 3 ເນາະ ຕອນເຊົ້າ. ໃນເວລາດຽວກັນ ຜູ້ກ່ຽວທັງສອງຄົນໄດ້ເສຍຊີວິດ ເຊິ່ງແພດໄດ້ບົ່ງຕິວ່າຫົວໃຈວາຍ ຫຼືວ່າຫົวໃຈລົ້ມເຫຼວກະທັນຫັນ. ທາງຄອບຄົວຂອງຜູ້ກ່ຽວແມ່ນຈະນຳສົບໄປຊັນນະສູດຢູ່ປະເທດເດນມາກເນາະ ເພາະວ່າຜູ້ຍິງສອງຄົນນີ້ຖືວ່າເປັນຊາວເດນມາກທັງສອງຄົນເສຍຊີວິດພ້ອມກັນ. ແລະຜູ້ທີສາມເນາະ ທີ່ວ່າເສຍຊີวิตໄປແລ້ວກໍຄືທ້າວເຈມ ລຸຍສ໌ ຮັດສັນເນາະ ກໍຄືເຊື້ອຊາດສັນຊາດອາເມລິກາ ເຊິ່ງວ່າເກີດໃນວັນທີ 25 ຕຸລາ ປີ 1967 ໜັງສືຜ່ານແດນແມ່ນເລກທີ 548987218 ເນາະ. ຜູ້ກ່ຽວແມ່ນໄດ້ເດີນທາງເຂົ້າມາ ສປປ ລາວ ໃນຄັ້ງວັນທີ 23 ກໍລະກົດ ຕັ້ງແຕ່ເດືອນ 7 ປີ 2024. ຜູ້ກ່ຽວແມ່ນໄດ້ໄປທ່ອງທ່ຽວຢູ່ເມືອງວັງວຽງ ແຂວງວຽງຈັນ ໃນວັนທີ 20 ຕຸລາ ປີ 2024. ຜູ້ກ່ຽວກໍພັກຢູ່ເຮືອນພັກ ຫຼືວ່າເກສເຮົາ ນານາແບັກແພັກເກີເນາະ ຢູ່ຫ້ອງເບີ 205. ผู้ก่ຽວແມ່ນໄດ້ດື່ມເຫຼົ້າເບຍມື້ລະສອງຫາສາມແກ້ວ. ມາຮອດວັນທີ 13 ພະຈິກ ປີ 2024 ເວລາ 21 ໂມງ 10 ນາທີ ພະນັກງານປະຈຳຢູ່ເຮືອນພັກຊື່ທ້າວ ກາລັນ ວາຍຊິງເນາະ ເຊິ່ງວ່າເປັນຄົນສັນຊາດອິນເດຍ ສັງເກດເຫັນວ່າຜູ້ກ່ຽວນີ້ບໍ່ອอกຈາກຫ້ອງໝົດມື້ເນາະ ຈຶ່ງໄດ້ໄປເຄາະປະຕູຫ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີການຕອບຮັບ ບໍ່ມີການຕອບຮັບ ຈຶ່ງໄດ້ເອົາກະແຈສຳຮອງໄປເປີດປະຕູເບິ່ງ ຈຶ່ງເຫັນວ່າຜູ້ກ່ຽວນີ້ນອນຢູ່ເທິງຕຽງ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ກ່ຽວເສຍຊີວິດໃນເวลาນັ້ນຫຼືບໍ່ ຈຶ່ງໄດ້ໂທໄປແຈ້ງທ້າວ ເດືອງ ວັນຫວນ ເພື່ອຮັບຮູ້ ແລະກະໄດ້ມາກວດນຳກັນ. ຈາກນັ້ນເຈົ້າຂອງເຮືອນພັກ ແລະກະພະນັກງານເຮືອນພັກຈຳນວນເຈັດຄົນ ໄດ້ພາກັນເຄື່ອນຍ້າຍສົບຜູ້ກ່ຽວໄປໄວ້ຢູ່ໂຮງໝໍເມືອງວັງວຽງ. ຫຼັงຈາກນັ້ນກໍໄດ້ແຈ້ງຕໍ່ເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດຄຸ້ມຄອງການທ່ອງທ່ຽວປະຈຳເມືອງວັງວຽງ. ເຈົ້າໜ້າທີ່ຈຶ່ງໄດ້ມາກວດສະຖານທີ່ຕົວຈິງ. ຜ່ານການຊັນນະສູດ ແລະກະສະຖານທີ່ທີ່ເກີດເຫດ ເຫັນວ່າຊາກສົບມີການປ່ຽນແປງບາງສ່ວນ ຍ້ອນເຈົ້າຂອງເຮືອນພັກໄດ້ເຄື່ອນຍ້າຍຊາກສົບອອກຈາກຫ້ອງເກີດເຫດ. ຢູ່ພາຍໃນຫ້ອງພັກຜູ້ກ່ຽວແມ່ນມີແກ້ວເບຍປະມານສີ່ແກ້ວ ດື່ມໝົດແລ້ວ ແລະກະຍັງມີເຫຼົ້າວອດກາທີ່ດື່ມແລ້ວສອງແກ້ວ ແລະຍັງດື່ມບໍ່ໝົດອີກໜຶ່ງແກ້ວ.
ຮ່ອງຮອຍນອກຈາກຊາກສົບ ຮ່ອງຮອຍນອກຊາກສົບແມ່ນບໍ່ມີບາດແຜ ຫຼືວ່າບວມຊ້ຳ. ຮ່ອງຮອຍທາງໃນຊາກສົບແມ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຜ່າຕັດຊັນນະສູດການເສຍຊີວິດຂອງຜູ້ກ່ຽວ. ແພດປະຈຳເມືອງວັງວຽງແມ່ນບໍ່ສາມາດພິສູດໄດ້ ຫຼືວ່າບໍ່ຮູ້ສາເຫດ ເນື່ອງຈາກວ່າຜູ້ກ່ຽວນີ້ເສຍຊີວິດກ່ອນທີ່ຈະມາຮອດໂຮງໝໍ. ປັດຈຸບັນຊາກສົບຂອງຜູ້ກ່ຽວແມ່ນເກັບໄວ້ຢູ່ມູນນິທິຈີນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ປັດຈຸບັນການອອກຂ່າວຂອງຕ່າງປະເທດ 29 News ຂອງປະເທດອອສເຕຣເລຍ
เอทานอล ซึ่งอันตรายต่อสุขภาพเป็นอย่างมากเลยครับ แม้แต่นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย อย่างนายแอนโทนี อัลบานิซี ก็ยังออกมายืนยันข่าวการเสียชีวิตด้วยตัวเองเลยล่ะครับ แสดงว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็น่าเสียใจจริงๆ ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียเท่านั้นนะครับ สื่ออังกฤษก็รายงานว่า มีหญิงสาวอังกฤษอีกหนึ่งรายครับ ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร หลังจากมีอาการป่วยจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างท่องเที่ยวในเมืองวังเวียงเช่นกันครับ ล่าสุดนี้ BBC นั้นก็ออกมารายงานว่าซิโมไวท์ก็ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ต้องสงสัยว่าเป็นการวางยาพิษหมู่ในประเทศลาวแล้วครับ เธอนั้นก็เป็นนักท่องเที่ยวรายที่ 5 แล้วนะครับ ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ และมันก็ได้สร้างความสะเทือนใจ และเป็นเรื่องน่ากังวลเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ทางการของสหราชอาณาจักรนั้นก็ได้ออกมาให้การยืนยันแล้วนะครับว่าหญิงสาววัย 28 ปี เธอได้เสียชีวิตแล้ว และก็กำลังให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวของเธออย่างเต็มที่ครับ รวมถึงประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของลาวเพื่อสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ และขอให้ทุกคนนั้นระมัดระวังตัวให้ดี โดยเฉพาะเมื่อต้องเดินทางไปเที่ยวในวังเวียง ท่านผู้ชมครับ ข่าวเศร้านั้นมันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีรายงานว่าเบียนก้าโจน นักท่องเที่ยวสาวชาวออสเตรเลียครับวัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น เธอก็เสียชีวิตในวันเดียวกันนั่นเอง และไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้น ทางการสหรัฐอเมริกาก็ได้ออกมายืนยันครับว่ามีชายชาวอเมริกันนั้นเสียชีวิตในเมืองวังเวียงอีกเช่นกันครับ นอกจากนี้ทางการเดนมาร์กนั้นก็ออกมายืนยันครับว่ามีนักท่องเที่ยวสาวชาวเดนมาร์ก 2 คน อายุ 19 แล้วก็ 20 ปีครับ เสียชีวิตในประเทศลาวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีรายงานเปิดเผยรายละเอียดใดๆเลยครับ เนื่องจากมันเป็นความลับทางการสืบสวนอยู่ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวครับเสียชีวิตเพิ่มเรื่อยๆ รายงานเพิ่มเติมจากสื่อออสเตรเลียนะครับ ก็บอกว่านักท่องเที่ยวสาวสองคนคือออลลี่โบ แล้วก็นางสาวเบียงก้าโจน อายุ 19 ปีเท่ากันครับ จากเมืองเมลเบิร์นทั้งคู่นั้นก็มีอาการป่วย หลังจากเข้าพักที่นาดาแบ็คแพคเกอร์โฮเทลในเมืองวังเวียงเมื่อสัปดาห์ก่อน โดยหนังสือพิมพ์ซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์ก็ได้รายงานว่าหญิงสาวทั้งสองคนนั้นดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่บาร์ของ hotel ก่อนที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกในช่วงเย็น ตอนนี้นะครับฮอลลี่โบเพื่อนของเบียงก้าโจนก็กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ด้วยอาการสาหัสครับ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เหตุการณ์นี้นะครับมันก็ได้สร้างความกังวลไปทั่วโลกเลยนะครับ ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานั้นก็ออกมาบอกครับว่ากำลังจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดอยู่ครับ
ซ่อม
ส่วนทางการออสเตรเลีย นิวซีแลนด์และสหราชอาณาจักรนั้นก็ออกมาเตือนพลเมืองของตัวเองครับให้ระมัดระวังเรื่องพิษของเมทานอลเวลาที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในลาว
ฟังข่าวด้วย แล้วก็ซ่อม หลอดไฟ นะ นี่ตัว คาปาตัวนี้ เสีย บวม
ที่สำคัญนะครับ hotel นาดาแบ็คแพคเกอร์ที่พักของนักท่องเที่ยวของชาวออสเตรเลียทั้งสองคนนะครับ
นี่บูดบวม
ก็ปิดให้บริการชั่วคราวครับ เพื่อเปิดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ แต่มันก็มีข้อมูลเชิงลึกนะครับ เพิ่มเติมจากผู้จัดการ hotel
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้
ที่ออกมาเปิดเผยครับ กับสำนักข่าว AP ว่า สาวออสเตรเลียทั้งสองคนนี้นะครับ เป็นหนึ่งในแขกกว่า 100 คนครับ ที่ได้รับการแจกวอดก้าลาวฟรีจากทาง hotel ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะออกไปเที่ยวกลางคืนครับซึ่งก็ไม่มีแขกคนอื่นๆเลยครับ
กินเหล้าฟรี
ที่ได้รายงานว่าตัวเองนั้นมีปัญหาในด้านสุขภาพหลังจากที่ดื่มวอดก้าขาวของลาวเข้าไปครับ ผู้จัดการ hotel นั้นก็ได้แต่หวังครับว่าการสอบสวนนั้นมันจะช่วยล้างมลทินให้กับทาง hotel
กระทรวงต่างประเทศอังกฤษนะคะ เป็นคนที่ออกมายืนยันข่าวนี้เมื่อวานนี้บอกว่าซิโมนไวท์นักกฎหมายสาววัย 28 ปีเสียชีวิตในประเทศลาว เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และนั่นทำให้เธอเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนที่ 5 ที่เสียชีวิต โดยสาเหตุคาดว่ามาจากการดื่มสุราเถื่อนค่ะ ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐก็เพิ่งจะเปิดเผยว่า พลเมืองของตัวเองรายหนึ่งเสียชีวิตที่เมืองวังเวียง เมืองท่องเที่ยวในประเทศลาว โดยระบุว่าการตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตจะเป็นหน้าที่ของทางการท้องถิ่น หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง ครอบครัวของเบียงกาโจนส์หญิงวัยรุ่นชาวออสเตรเลียวัยเพียงแค่ 19 ปีนะคะ ก็ออกมายืนยันการเสียชีวิตของเธอ ส่วนฮอลลี่โบเลสเพื่อนของโจนส์กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในประเทศไทย และต้องใช้เครื่องพยุงชีพค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตอีก 2 คน เป็นวัยรุ่นหญิงชาวเดนมาร์กอายุ 19 ปีแล้วก็ 20 ปี ซึ่งตำรวจลาวกำลังอยู่ระหว่างสืบสวนการ เสียชีวิตนะคะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงของนักท่องเที่ยวทั้ง 5 คน แต่ว่าสื่อหลายสำนักรวมถึงคำให้การของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ชี้ว่า ผู้เสียชีวิตเหล่านี้อาจจะดื่มสุราที่มีส่วนผสมของเมทานอลสารพิษที่มักพบในเหล้าเถื่อนค่ะ
Family and friends.
ปูพื้นด้วยไหม